เมื่อคืนนี้นะครับ เวลาสักประมาณ 2:00 ตามเวลาประเทศไทย ผมนี่ก็ยังไม่ได้นอนหลับอะไรนะเพียงแต่ว่านอนดูหนังนะนอนดูหนัง กว่าหนังจะจบเนี่ย 3:00 กว่าๆก่อนจะนอนนะฮะก็เลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คโอ้โหเจอข่าวใหญ่นะครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดตัวไบรอันเอมเบอร์โม อย่างเป็นทางการนะฮะ Official เรียบร้อย ชูเสื้อหมายเลข19นะครับก็เป็นหมายเลขเก่าของนักเตะดังๆหลายคนนะครับยกตัวอย่างเช่นนิกกี้บัต ดไวท์ยอร์ก แดนนี่เวลเบกนะครับโดยไม่เว้นแม้แต่ มาคัสแรดฟอร์ดเจ้าของสถิติยิงประตูได้เกมไหนเนี่ย ผู้รักษาประตูฝ่ายตรงข้ามไม่เคยทำคลีนชีทได้สำเร็จโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็น สถิติที่ โหดเหี้ยมและน่าสยดสยองยิ่งนักนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะฮะที่สวมใส่หมายเลข19เมื่อคืนนี้เอมเบอร์โมก็ ชูนะเสื้อหมายเลข19ยืนยันนะครับว่าสวมใส่หมายเลขนี้อย่างแน่นอนแล้วก็มีการถ่ายภาพนะจดปากกาเซ็นสัญญากัน5ปี บวกออปชั่นเพิ่มนะฮะขยายอีก1ปีค่าเหนื่อยก็ไม่ได้เป็นที่เปิดเผยแต่คาดว่าคงไม่ได้รุนแรงอะไรก็คงจะเป็นไปตามข่าวนั่นแหละนะครับก็ เท่ากับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ แผนกเกมรุกนะฮะสร้างตัวสร้างสรรค์ โอกาสนะครับในตำแหน่งหมายเลข10เนี่ยเป็น double ten เลย2คนก่อนหน้านี้ก็เป็นมาเตอุสคุนยาแล้วก็ตามมาด้วยมหากาพย์48 วันอย่างไบรอันเอมเบอร์โมนะตอนนี้ก็ขาดเท่ากับว่าในระบบ 3-4-2-1 ตอนนี้2ก่อน1เนี่ยครบแล้วบรูโน่แฟร์นันด์ก็อาจจะถูกขยับถอยลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะส่วนยอดนะยอดมงกุฎ <laughs> ยอดผังการเล่นนะฮะยอดตรงหนึ่งเนี่ยตำแหน่งหัวหอกตัวเป้านี่คือเป้าหมายต่อไปนะครับนี่คือตำแหน่งต่อไปที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย กำลังจะไล่ล่าซึ่งก่อนหน้านี้ ก็มีข่าวนะกับผู้เล่นมากมายหลายคน ก่อนที่จะค่อยๆตัดออกไปทีละคนเลียมดีแลบนี่ ถูกตัดออกไปก่อนเลยนะครับตามมาด้วย วิกตอร์เยเคเรสที่เขาเลือก อาร์เซนอลนะครับอยากจะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วน วิกเตอร์โอซิเมนนะครับก็กำลังจะ ลงเอยกับทีมใหม่นะก็ ไม่ได้ย้ายมาแมนยูตามข่าวลือส่วนที่มีข่าวบ้างประปรายนะครับมีชองฟิลิปมาเตต้าก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไร เคยมีข่าวมาแรงกับโอลี่วัตกินส์นะครับก็เงียบไปแล้ว ทั้งที่ศูนย์หน้าของแอสตันวิลล่าเนี่ย เป็นกองหน้าที่ผมชื่นชอบเป็นการพิเศษนะเป็นชื่นชอบเป็นพิเศษเลยแต่ก็เงียบอีกนะครับ แล้วก็มีใครอีกอะ เจมี่วาร์ดี้ <laughs> ก็อายุคงจะมากเกินไปนะเป็นส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นการเคาะหมาให้กะลาดีใจซะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ได้มีข่าวจริงๆจังๆอะไรมากมายรวมถึง เคสล่าสุดนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนของ นิโคลัสแจ็คสัน <laughs> ขวัญใจนะขวัญใจของ กองเชียร์สิงห์บลูนะของพวกบลูอาร์มี่เขาโอ้โหเขาอยากจะให้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใจจะขาดนะครับก็ ต้องรอดูกันต่อไปที่แน่ๆเมื่อวานนี้ข่าวกองหน้าคนใหม่ที่มาแรงนะครับที่มาแรงที่สุดณปัจจุบันเนี่ย จะเป็นใครไปเสียไม่ได้นอกจาก เบนจามินเซสโก หัวหอกทีมชาติสโลวีเนียของ อาแบลาซิกแห่งบุนเดสลีกาครับ อยู่ๆนักเตะผู้นี้ก็เป็นข่าวกับแมนยูทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวแล้วนะครับแต่มันแบบมันประปรายมันไม่ได้จริงจังมันไม่ได้เข้มข้นอะไรมากแต่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับโอ้โหมันเริ่ม มันระดับความจริงจังเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมันไม่เคยมีข่าวคือมันเคยมีข่าวกับอาร์เซนอลนะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นคู่แคนดิเดตของวิกตอร์เยเคเลสเลยที่อาร์เซนอลเขาจะเลือกเข้าไปเป็นศูนย์หน้าของทีมตัวเองปรากฏว่าเขาไปเลือกหัวหอกชาวสวีเดนของ สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเบนจามินเซสโกอยู่ว่างๆนะยังอยู่กับอาร์แบลาซิกเหมือนเดิมแล้วก็ ไม่ได้มีข่าวกับทีมไหนมากมายเป็นพิเศษอะไรนะครับระดับความเข้มข้นของเซสโกเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจอย่างที่บอกจนกระทั่งนะฮะมาถึงบางอ้อ <laughs> บางอ้อนี่ไม่ใช่อยู่แถวบางพลีบางขุนเทียนอะไรแบบนั้นนะบางอ้อคืออ๋อเข้าใจแล้วนะเข้าใจเลยสัตว์นะฮะก็คือพี่เฮียวีโกอะนะฮะผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายตัวผู้เล่นนะเขาให้ข้อมูลแบบนี้ว่าผู้อำนวยการฝ่ายจัดหาฝ่ายสรรหาผู้เล่นของทีมปีศาจแดงนะครับชื่อมิสเตอร์คริสโตเฟอร์วีเวลนะจำชื่อเขาไว้มิสเตอร์คริสโตเฟอร์วีเวลนะครับเขามีความสนิทสนมมีความคุ้นเคยกับเบนจามินเซสโกมาก่อน พูดง่ายว่าเหมือนรู้จักกันเหมือนมีความสัมพันธ์กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยใช้ connection ตรงนี้ติดต่อกับเบนจามินเซสโกดูแล้วนะเหมือนประมาณว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ล็อกเป้าไปที่เบนจามินเซสโกคนเดียวเลยเรียบร้อย เคยดูหนังไหมเครื่องบินขับไล่อ่ะนะฮะหรือ UFO อ่ะเวลามันไล่ล่ากันใช่ไหมฮะไอ้คันหลังมันตามคันหน้าอยู่มันล็อกเป้าพอล็อกเป้าเสร็จมันจะกดปุ่มนะครับพอกดปุ่มปุ๊บจรวด missile มันก็จะพุ่งออกมานะฮะพุ่งไป ชนวิ่งเข้าใส่นะครับคู่แข่ง <laughs> พุ่งเข้าใส่ไอ้เครื่องบินคันหน้าระเบิดตู้มไอ้สัตว์เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยนะก็ประมาณนั้นล็อกเป้าไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับค่าตัวทีนี้มาพูดถึงค่าตัวจำได้ไหมครับตอน ที่ทีมปืนใหญ่เนี่ยโอ้ยออกอาการอยากจะเอานะ ตอนนั้นเนี่ยนะครับเขามีการประเมินค่าตัวกันไว้ มหาศาลถึง 93 ล้านปอนด์ประมาณนั้นเลย 92.5 ล้านปอนด์ 93 ล้านปอนด์ซึ่งโอ้โห แม่งเป็นราคาที่มันหนักหน่วงเกินนะเป็นราคาที่แบบ มันเหมือนจะเกินเอื้อมเหมือนจะเกินที่จะไปแตะต้องได้แต่ก็มีข่าวตามมาว่าไอ้ค่าตัว 93 ล้านปอนด์เนี่ย ไลป์ซิกเขาไม่ได้เป็นคนตั้งนะเขาไม่ได้เป็นคนตั้งสื่อไปคาดการณ์กันเอาเอง นะครับก็ประมาณนั้นคือจริงๆอ่ะถ้าจะซื้ออ่ะสมมติถ้าอาร์เซนอลจะซื้อหรือถ้าแมนยูจะเอานะบ้างเนี่ย ผมก็มองว่าไม่น่าจะถึง93ล้านปอนด์นะครับแต่มันก็ไม่น่าจะต่ำกว่า75ถึง80ล้านปอนด์ ก็ตีไปสักประมาณ80ล้านปอนด์โอ้โหแมนยูเพิ่งโดนคุนย่าไป 62.5 มาโดนเอมเบอร์โมไปอีก71นะครับ นะแต่ตอนเนี้ยมันก็ดีอย่างคือสามารถที่จะ ปลดปล่อยมาคัสแรดฟอร์ดออกจากทีมไปได้นะฮะลดแบ่งเบาภาระในการจ่ายค่าเหนื่อยลงไปนี่โขเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะมันก็ต้องเอาคือแมนยูอ่ะถ้าเอาตรงๆนะถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงถ้าอยากจะดีขึ้น ถ้าอยากจะได้อันดับที่มันสูงขึ้นถ้าอยากจะพุ่งชนความสำเร็จอ่ะ มีเอมเบอร์โมมีกุนย่ามันยังไม่พอนะฮะเพราะว่าหน้าเป้า มันก็มีให้ใช้แค่ไอ้กุเรจราจรรัดมุดฮอยลุนกับอาจารย์ดูโจชัวเซิร์กซี่เท่านั้นเอง นะครับเกมรุกมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นตัวจบสกอร์ นะครับมันต้องมีความเฉียบคมมันต้องมีความเด็ดขาดด้วยเพราะฉะนั้น นะถ้าอยากจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องลงทุนมันก็ต้องยอมวอดวายเข้าใจไหม นะพูดถึงเบนจามินเซสโก้นะครับถามว่าเอาแล้วฝีเท้าคุณภาพความสามารถเนี่ยมันคุ้มกับราคามหาศาลระดับ80ล้านปอนด์ไหมพูดถึงนักเตะคนนี้นะครับอายุยังน้อยนะเพิ่ง22ขวบเอง เท่ากับ รัฐมุทฮอยลุนนั่นแหละ นะครับผมเนี่ยเข้าตามาตั้งแต่เมื่อสักประมาณ 3-4 ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ย ยังเป็นดาวรุ่งอายุ 17-18 นะครับเล่นอยู่กับ Red Bull Salzburg นะทีมเดียวกับ เออร์ลิงฮาลันนั่นแหละพูดง่ายๆว่าเขาก็มาต่อจากเออร์ลิงฮาลันมาเป็นศูนย์หน้าคือไอ้ทีมซาลซ์บวกเนี่ยเขาทีมจอมปั้น <laughs> จอมปั้นศูนย์หน้านะครับเขาก็มาต่อจากไอ้ ฮาลันด์น่ะที่ย้ายไปอยู่กับดอร์ทมุนด์นะเซสโก้ผมเห็นเขาลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฟอร์มมันเข้าตาดีว่ะไอ้หนูสิงห์นักเตะผู้นี้รูปร่างแม่งสูงใหญ่บึกบึนแข็งแกร่ง นะฮะเล่นกองหน้าดูมีความดุดันมีความกระแทกกระทั้นนะครับมีความก้าวร้าวไอ้แค่ไม่ใช่ก้าวร้าวนะฮะก็ดูแบบเฮ้ยเข้าตาตอนนั้นน่ะคิดเลยนะเคยเขียนด้วยเคยเขียนลงเป็นคอลัมน์เป็นข้อเขียนเลยจำไม่ได้ว่าลงในหนังสือพิมพ์หรือลงใน แฟนเพจนะครับผมก็บอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยน่าสนใจนะแมนยู น่าจะส่งแมวมองแมวซุปแมวมองไปดู นะครับแล้วก็ซื้อมาปรากฏว่า มันก็ เงียบหายไปนะครับฟอร์มการเล่นของเซสโก้ไม่ได้ว่า ถึงขนาดเปรี้ยงปร้างต่อเนื่องอะไรมากมายอย่างไรก็ตามนะครับจบฤดูกาล 2022-2023 นะเมื่อ3ฤดูกาลก่อนเนี่ย หัวหอกทีมชาติสโลวีเนียนะฮะผู้นี้ ยิงได้18ประตูในทุกรายการแล้วก็ถูกทีมพี่ใหญ่ทีมในเครืออย่างกระทิงแดงไลป์ซิกเนี่ย ซื้อไปราคาโคตรถูกเลย24ล้านยูโรประมาณสัก20ล้านปอนด์21ล้านปอนด์ นะฮะตอนนั้นซื้อไปก็อายุสักประมาณ20เท่านั้นถึงตอนนี้เซสโก้นะครับค้าแข่งกับ ไลป์ซิกในบุนเดสลีกาเนี่ย2ฤดูกาลนะครับยิงประตูรวมทุกรายการไปทั้งสิ้น39ประตูก็ถือว่าไม่เลวผมไปเปิดดูประวัตินะครับไม่ค่อยจะบาดเจ็บลงเล่นสม่ำเสมอนะครับส่วนฟอร์มการเล่นฟอร์มการถล่มตะข่ายเนี่ยก็ค่อนข้างคงเส้นคงวาคือ3ฤดูกาลติดต่อกันนะครับนับตั้งแต่ฤดูกาลสุดท้ายกับซาลซ์บวกมาอยู่กับไลป์ซิกอีก2ฤดูกาลเนี่ย ไม่มีฤดูกาลไหนเลยที่ยิงได้ต่ำกว่า17ประตูมา3ฤดูกาลติดต่อกันโอเค ตัวเลข17ประตูต่อฤดูกาลมันอาจจะไม่ได้สูงอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะฮะไม่ใช่ดาวยิงที่แบบโอ้โหตีนฉมังนะฮะร้อนแรงดุจไฟบรรลัยกันยิงถล่มทลายอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยเฮ้ย1เจ็บน้อย2ทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าถามว่าเอาไหม ก็ต้องตอบตรงๆว่า เอานะ ถึงเอาสิ แม้ว่าจะอยู่จากบุนเดสลีกานะฮะยิงระดับไม่ถึง20ประตู นะครับมาอยู่พรีเมียร์ลีก จำนวนประตูที่ทำได้ในบุนเดสลีกาเนี่ย มันก็จะน้อยลงไปอีกคือมาอยู่กับแมนยูเนี่ยนะครับถ้ายิงได้สัก10ประตู11ประตู12ประตูเนี่ย ผมถือว่าผ่านถือว่าโอเค แต่ขั้นแรกนะครับ ช่วยไปเอาพี่เขามาก่อน อายุ22นะครับเท่ากับพี่กรวยเลยแล้วก็เราเห็นฟอร์มการเล่นกันอยู่นะฮะอย่างตอนไปเอาฮอยลุนมาเนี่ย เอาตรงๆผมไม่เคยเห็นฟอร์มการเล่นของ ของเขาเลยแต่อย่างเบนจามินเซสโก้เนี่ยเห็นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเห็นในศึกยูโร 2024 ที่ครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะก็ยังพอเห็นฟอร์มการเล่นอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าล็อกเป้าแล้ว เอามาให้ได้ครับ แล้วเราลองนึกดูนะฮะถ้า 3ประสานในหน่วยล่าสังหารของปีศาจแดงมีมาติอุสคุนย่ามีไบรอันเนมเบอร์โมและมีเบนจามินเซสโก้ <laughs>